ตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์ ทุกขังวะตะเตภูมิกัง ตัณหาสมุทโยภเว นิโรโธนามะ มัคโคโลกุตตโรมะโต เตภูมิกัง กามาวจรภูมิสิบเอ็ด รูปาวจรภูมิสิบเอ็ด และอรูปาวจรภูมิสี่ รวมภพภูมิแห่งการตายเกิด ยี่สิบหก ภพภูมินี้ ทุกขังวตะ เป็นทุกข์ใหญ่หลวงนัก ตัณหาสมุทโยภเว ตัณหาเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด จึงได้เป็นทุกข์อย่างนี้ นิโรโธนามะ การที่เหตุแห่งทุกข์ดับสนิทลง มัคโค มัคคสัจกล่าวคือสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ โลกุตตโร เป็นโลกุตตระ มะโต ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ ในกามาวจรภูมิสิบเอ็ด รูปาวจรภูมิสิบเอ็ด และอรูปาวจรภูมิสี่ เรียกว่า โลกแห่งการตายเกิด ยี่สิบหก ภูมิ หรือโลกแห่งทุกข์ตายเกิด การที่หมู่สัตว์ต้องตายเกิดตายเกิดอยู่ในภพภูมิเหล่านี้ เป็นเพราะตัณหาเป็นตัวการใหญ่ เป็นเหตุแห่งการตายเกิด ตัณหาคือความทะยานอยากนี้มีสามประการ คือ หนึ่ง ธรรมมีไม่เห็น หรือไม่เห็นอนัตตา ก่อให้เกิดกามตัณหา เรียกว่า สักกายทิฏฐิ หรืออัตตทิฏฐิ สอง ธรรมตายไม่เห็น หรือไม่เห็นการดับ ก่อให้เกิดภวตัณหา เรียกว่า สัสสตทิฏฐิ สาม ธรรมเกิดไม่เห็น หรือไม่เห็นการเกิด ก่อให้เกิดวิภวตัณหา เรียกว่า อุจเฉททิฏฐิ ในบรรดาทิฏฐิทั้งสามนี้ หากสามารถตัดอัตตทิฏฐิได้แล้ว ทิฏฐิที่เหลือก็อยู่ไม่ได้ สิ่งที่ตัดอัตตทิฏฐิได้นั้น ก็คือมรรคสัจ หากว่ามรรคสัจตัดได้แล้ว ก็เป็นนิโรธหรือนิพพาน การที่เหตุแห่งทุกข์หรือสมุทัยดับลงไป เรียกว่ากิเลสนิโรธ การที่ผลทุกข์คือขันธ์ดับไป เรียกว่าขันธนิโรธ คำว่าตัณหา เหตุแห่งทุกข์นั้น คือความทะยานอยาก หมายความว่าได้ก็อยาก ไม่ได้ก็อยาก ตัณหาทั้งหมดมีหนึ่งร้อยแปดประการ ประกอบด้วยตัณหาสาม คือกามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา คูณด้วยอารมณ์หก เป็นสิบแปด แล้วคูณด้วยกาลทั้งสาม เป็นห้าสิบสี่ และคูณด้วยสันดานภายในและภายนอกสองประการ จึงรวมเป็นตัณหาร้อยแปด ส่วนกิเลสมีหนึ่งพันห้าร้อย ประกอบด้วยเจตสิกห้าสิบสอง จิตหนึ่งดวง รวมห้าสิบสาม นิพพันนรูปสิบแปด เป็นเจ็ดสิบเอ็ด พร้อมด้วยลักษณะรูปสี่ เป็นเจ็ดสิบห้า แล้วคูณด้วยกิเลสสิบ เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ และคูณด้วยสันดานภายในและภายนอก จึงรวมเป็นกิเลสหนึ่งพันห้าร้อย